สวัสดีตอนเช้าเวลาแปดโมงค่ะแปดโมงเช้าถึงเวลาเพชรสิไปเฮ็ดงานแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ฝนตกตกบ่บ่ตกค่ะ แต่มันเป็นหิมะหลายหลายหิมะตกหลายมื้อติดต่อกันเด้อค่ะ จากมื้อนี้ไป เพชรสิพาไปเบิ่งค่ะ เส้นทางไปเฮ็ดงานหิมะเต็มถนนเป็นจั่งใดค่ะ สิพาความสดชื่นมาเพื่อแผ่พวก พี่ๆน้องๆทุกคนเด้อค่ะเด้อเบิ่งว่ามันหนาวบ่มื้อนี้บ่หนาวค่ะลบสามองศาช่วงที่ลบสามลบห้าลบเจ็ดช่วงจั่งซี้นะคะหิมะสิตกค่ะคันแม่นสิบขึ้นไปหิมะตกไม่ได้ เพราะว่ามันหนาวแฮงค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ บรรยากาศข้างนอกย่างไปเฮ็ดงานกับเพชรนำกันค่ะมื้อนี้เข้างานแปดโมงครึ่งแต่ว่าเพชรอ่าย่างประมาณแปดโมงค่ะ กว่าจะฮอดก็ใช้เวลาเกือบๆยี่สิบนาทีค่ะ แวะนั้นแวะนี้โน่นนี่นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติเอาภาพสวยๆมาฝากค่ะ ลุยไปนำกันค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศหิมะตกช่วงนี้ก็คือจะตกติดต่อกันสามมื้อเด้อค่ะเด้อมันก็สิหนานิดนึงค่ะรู้สึกเมื่อคืนนี่ตกหมดคืนค่ะอ่ารถเกรดหิมะก็บ่ทันมาค่ะ เมื่อยค่ะ แล่นไกลถึงที่ทำงานแล้ว ทางนี้สั้นจนเถื่อนนะคะ เบิ่งทาง ทั้งสั้น ทั้งสั้นทั้งหิมะ โอ้ เข้างานสายค่ะ มัวแต่พาไปเลาะในป่า มันแล่นเนี่ย หอบเริ่มขึ้นแล้วค่ะ คลิปนี้เพชรเขาขอฝากไว้แค่นี้เด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ส่องสาวอีสานในนอร์เวย์ออสโลเนี่ยเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ